การเพิ่มขึ้นของ 70% ของ APECOIN นะครับ ก็ ทำให้เห็นว่า APECOIN มีอะไรหรือโปรเจกต์ในอนาคต เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็ APECOIN นะครับ มีการเพิ่มขึ้น 70% เลย ก็มีการฟื้นจากราคา ที่ตกต่ำตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับ เนื่องจากราคาของ APECOIN นะครับ ได้ต่ำลงมานะครับ ลงมากว่า 8 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปที่ 8 ดอลลาร์ได้ก็ เป็นช่วงเวลาที่ ผมว่าหวาดเสียวนะ เหรียญหลายตัวนะครับ ก็ลดมูลค่าอย่างรุนแรงเลย ชิบะก็เคยลงไปถึง 0.5 ตัวนะครับ แล้วก็กลับมาได้นะครับ ฉะนั้น APECOIN เนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ อีลอน มัสก์เนี่ยเข้ามาเล่นนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่า APECOIN เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญที่ อยู่ในวงการของ Ethereum เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอีลอน มัสก์ก็รู้จักกับ Vitalik เนาะเป็นอย่างดีนะครับ เอาเข้ามาร่วมงานกันเนี่ยบ่อยมาก ฉะนั้นเหรียญ APECOIN นะครับก็ ถูกชี้นำและถูกกล่าวโดยอีลอน มัสก์ด้วย แล้วก็การพัฒนาโปรเจกต์ก็น่าสนใจเกี่ยวกับ NFT นะครับ ฉะนั้น APECOIN เนี่ยไม่ได้หลุด เขาเรียกว่าไอ้รูปแบบของ NFT เลย APECOIN นะครับมีการทำโปรเจกต์ Metaverse ด้วยนะครับ ทีมงานของ Otherside นั่นเอง แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับ ปล่อยวิดีโอล้อเลียนการเล่นเกมนะครับ และเว็บไซต์ของโปรเจกต์ Metaverse ในอนาคตนะครับ และนี่คือตัวอย่างคร่าวๆของ First Trip นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ใน Metaverse ฉะนั้น Otherside Meta นะครับ วันที่ 12 พฤษภาคมเขาก็มีการโพสต์ในเว็บไซต์ใหม่นะครับ และเราได้เห็นรายละเอียดด้วยนะครับ หลายอย่างที่ น่าสนใจนะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับพวกนักเดินทางนะครับ รวมตัวกันเพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ใน Metaverse เนี่ย ก็จะมีการขาย Metaverse NFT นะครับ ก็คล้ายๆกับกาล่าแหละ แต่ว่าในตัวเกมเนี่ย เรื่องของกราฟิกเนี่ยละเอียดกว่านะ ฉะนั้น Metaverse เนี่ยผมเชื่อว่าขายดีแน่ๆนอนนะครับ และอันเนี้ยจะเป็นขุมทรัพย์ของพลังเลย ฉะนั้นใครที่จะสะสม APECOIN เนี่ย ณ ขณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงแล้วนะที่จะถูกที่สุดนะครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะลงมารับนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยรับที่ 28,000 29,000 ไม่ไหวเนี่ย ลงมา 25,000 เนี่ย APECOIN นะครับ อาจจะได้คุณอาจจะได้ราคาที่ 3 2 3 4 ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยกัน เอาแหละนะครับ ตอนนี้ APECOIN ก็ พยายามนะครับที่จะขาย NFT ของตัวเอง นะครับ ฉะนั้น ApeCoin ตอนนี้วาฬก็พยายามที่จะซื้อนะครับมากที่สุดเลย ฉะนั้นตอนนี้ ApeCOIN เป็นโทเค็นที่กลับมาอยู่อันดับ 10 แล้วนะครับของรายการที่ซื้อมากที่สุดในบรรดาของวาฬ Ethereum 100 นะครับจำนวนการซื้อเฉลี่ยของวาฬ Ethereum นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 36,138 ดอลลาร์นะครับมีการซื้อ ApeCOIN ทั้งหมดนะครับก็น้องๆชิบะเลยแหละ แล้วก็ ApeCOIN ตอนนี้นะครับข้อมูลจาก เรื่องของ Ethereum นะครับเราก็ทางทีมงานเนี่ยเขากังวลอยู่เรื่องหนึ่งนะครับในการผลิต Metaverse ตรงนี้ออกมา ก็จะโจทย์คล้ายๆกับชิบะนั่นแหละนะครับคือว่าเรื่องของค่าแก๊สเนี่ยค่อนข้างแพง ถ้าเกิดจะมีการซื้อขาย NFT โดยเฉพาะเป็น Metaverse จริงๆ น่าจะมีการซื้อขายอย่างคับคั่งนะครับ เราก็ทำให้ค่าธรรมเนียมนะครับเราก็ค่าแก๊สเนี่ยแพงด้วย ฉะนั้น ApeCOIN เนี่ยนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันพอเวลาเกมออกมาเนี่ยเขากลัวว่าเกมเนี่ยจะไม่ติดนะครับ คือหมายความว่าจะไม่เป็นที่นิยมของคนเล่นเนี่ยพอสมควร เนื่องจากค่าแก๊สเนี่ยแหละนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเกมนี้มีการปล่อยออกมาเนี่ยก็เพื่อตั้งใจจะ ยั่วน้ำลายคนเล่นนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้จะมีการทำแล้วก็เสร็จนะครับครบสมบูรณ์หลังจาก Ethereum 2.0 ถ้า Ethereum 2.0 ไม่มานะครับ เกมนี้มาก่อน ตัวของ ApeCoin เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะไอ้โปรเจกต์ของ Metaverse น่าจะเจอความเสียวได้เหมือนกันนะ คือหมายความว่าเจออุปสรรคเยอะเหมือนกันนะครับ ในการพัฒนาราคาของ ApeCOIN ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ ตัดสินใจรับชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เรามีกลุ่ม ApeCoin ด้วย และกลุ่ม Cryptocurrency Community ทักที่เพจ แล้วเราก็มี สปอนเซอร์ 1 ตัวนะครับ เป็น บริษัท New Star นะครับ ใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่นโฆษณาเนี่ย เงื่อนไขคือต้องมีหน้าร้านนะ เราก็ต้องมีทีวีอยู่หน้าร้านนะครับ คุณเอาไฟล์เนี่ยไปใส่ไว้ได้เลย เดี๋ยวเขาจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า ApeCoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ